เราจะมาแปลงตัวอักษรให้กลายเป็นทรงภาพ perspective ซึ่งก็มีวิธีการที่จะทำ นั่นก็จะทำให้เกิดภาพประกอบที่สวยงามขึ้นมา เดี๋ยวตามผมเข้าไปในคลิปเลยนะครับ เอาละครับ เราจะมาเริ่มต้นทำตัวอักษร ทรง perspective นะครับ นะก็ตามตัวอย่างที่ผมทำไว้นี่นะครับคำว่า my home นะ ดูว่าทำยังไงนะครับ โอเคเราก็มาเริ่มต้นนะครับ จากภาพที่เตรียมไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาพิมพ์ตัวอักษร my home นะครับ มาที่เมนูด้านซ้ายตรง คำว่าตัว T กดคลิกเข้าไปนะครับหนึ่งที นะครับ แล้วก็ปล่อย นะครับ my home H O M E โอเค เมื่อได้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่คือ my home โอเค ทีนี้ อาจจะขยายตัวนิดนึง นะครับ ปกติเราก็จะมาปรับที่ตรงนี้ นะฮะ แปด แปด ห้า ตรงนี้ผมก็เอาเป็น เก้าร้อย นะครับอ่า โอเค ก็ขยายมานิดนึง หรือให้เร็วสุดนะครับ เราก็มาที่ตรงนี้ฮะนะฮะลากลูกศรเข้าไปแล้วก็จิ้ม ขยายเลย คลิกเลื่อนไปทางซ้ายขวานะครับ มันก็จะใหญ่ขึ้น เลื่อนทางซ้ายก็เล็กลงอ่ะโอเค เลื่อนไปทาง ขวาก็จะใหญ่ขึ้น โอเค เอาเหมาะสมประมาณนี้ นะครับ โอเค กดปุ๊บ อ่ะโอเค พอได้แล้วนะครับ เราก็มาที่ตรงนี้ครับ นะฮะ เมนูทางด้านนี้ ด้านขวาเรา นะครับ นะกดคลิกขวานะครับ เรามาเลือกที่ convert to smart object กดเข้าไป ปึ้งนะครับ โอเค เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็มาที่ edit นะครับ transform distort นะครับ เนี่ย กดเข้าไป โอเค มันก็จะขึ้นเป็น จุด reference point นะครับ หรือจุดอ้างอิงนะครับ ทีนี้ โอเค เราก็ จิ้มไปที่จุดตรงกลางเนี่ยนะครับ reference point ตัวนี้นะครับ เลื่อน เห็นไหม อ่า นะฮะ เราเลื่อนมาอย่างนี้ก่อนเลย ปึ๊บ โอเค พอ อ่ะ ปึ๊บ อาจจะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ ดึงลงมา ทีนี้เรากดชิปหน่อยนะครับ มันจะได้ไม่เป๋ไปเป๋มา ถ้าเราไม่กดชิปมันก็จะเป๋อย่างนี้นะครับ นะอ่า โอเค โอเค กดชิปเห็นไหม มันก็จะประมาณนี้ ปึ๊บ โอเค มันก็ perspective มันก็จะจากใหญ่ไปหาเล็กอย่างนี้นะครับ วิ่งเข้าไปจุดนำสายตา นะครับน่าน่าจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ นิดนิดนึง จุดนำสายตาวิ่งรวมมา นี่ก็วิ่งรวมไป โอเค นะครับเมื่อได้อย่างนี้กดปล่อยปุ๊บ วางตำแหน่ง ทีนี้นะครับ ผมจะขยาย ให้มันสูงขึ้นอีกหน่อยนะครับ ก็ไปที่ edit อ๋อไม่ใช่ ก็ไปกด Ctrl กด Ctrl T นะครับ Ctrl ตัว T อ่าปุ๊บ แล้วก็ reference point ตรงนี้ก็ขยายขึ้นไป นะฮะอ่า ปุ๊บ โอเค ปุ๊บ เลื่อน อืม อืม ก็ ทีนี้นิดนึง กลับไปที่ตรง edit transform แล้วก็มาที่ distort อีกทีหนึ่ง นะครับ ขยับนะ ขยับเลื่อนตรงนี้หน่อย อ่า ให้มันได้จุดนำสายตาวิ่งเข้าไป นะครับ แล้วตรงนี้ก็ กดชิปแล้วก็ดึงลงมา ปึ๊บ โอเค ก็ น่าจะได้อยู่นะครับ อืม เอาละครับ ทีนี้เมื่อได้เป็นตัวภาพตัวอักษร perspective ก็จะมีผมจะตกแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ทำยังไงนะครับ ก็มาที่ตรงนี้ฮะ คลิกซ้าย ดับเบิลคลิกเข้าไป ปุ๊บ อ่า มันก็จะขึ้น layer style หน้านี้ขึ้นมานะครับ มาตรงคำว่า drop shadow อันนี้ผมเลือกนะ มันมีหลายตัวให้เลือกนะ ผมเลือกตรงคำว่า drop shadow ปุ๊บ อ่า มันก็จะขึ้นตรงนี้เลยเพียงแต่ว่าผมตั้งไว้แล้วนะครับ อ่า เนี่ยฮะ hard อ่า <coughs> ตรงนี้โหมดก็จะเป็น hard light นะฮะ ตรงนี้ distance ก็จะประมาณ สิบห้า ตรงนี้เราคือมันมันปรับได้นะฮะเนี่ย เห็นนะฮะ อ่า เนี่ยอยู่ที่เราชอบนะครับ นี่ก็สิบหกก็ได้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย อ่า ปึ๊บ ไซส์ก็ปึ๊บ เห็นไหมฮะ คุณปรับได้นะ อันนี้ผมก็เอาที่ ห้า ก็พอ นะครับ ก็มานี้ส่วนสีก็เลือกเปลี่ยนสีได้นะฮะ สีน้ำเงิน อ่า แต่ผมขอเลือกเป็นสีขาวแล้วกัน โอเค นะครับ ก็จะได้เป็น ลักษณะนี้นะครับนะ my home ก็เป็นตัวอักษร perspective นะฮะ นะครับคำว่า my home นะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ นะฮะก็ หลักการ ก็ตามที่ว่าไปนะครับ มา ตรง Smart Object นะครับ Convert to Smart Object ตรงนั้นก่อนนะครับถึงจะค่อยมาปรับแต่งให้มันเป็นตามรูปทรง นะครับ ก็เอาไปปรับใช้กับงานของแต่ละคนแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับก็ขอจบการทำตัวอักษร perspective แต่เพียงเท่านี้ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้า